ก้มมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาก้มมือขึ้นแล้วหมุนมา
กินอะไรอีกแล้ว
ทำหูลูกค่ะ
ถังหูลู่เหรอ อยู่จีนก็กินถังหูลู่ อยู่ญี่ปุ่นก็กินถังหูลู่เหรอ เรากำลังจะมาขึ้นเทมโปซานนะครับ Giant Wheel มีร้านตู้คีบตุ๊กตาด้วย ข้างบนนี้นะเป็นทางขึ้น เราจะไปขึ้นเทมโปซานกัน ไหนนี่ พร้อมหรือยัง
ฮะ พร้อมแล้ว
ขึ้นอะไร ชิงช้าสวรรค์ยักษ์เหรอ
กระเช้า ชิงช้าสวรรค์เยอะ
สูงมากเลยอ่ะ เสียวไหมเลยนี่จะเสียวไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ โอ้ลองขึ้นกันดูนะ
เราต้องสุ่ม
ต้องสูงแน่นเลย
ตอนนี้ Family ขึ้นตอนนี้เรนนี่แฟมิลี่ขึ้นกระเช้าแล้ว
เดี๋ยวนี้แฟมิลี่ขึ้นกระเช้าแล้ว
ขึ้นชิงช้าสวรรค์มาแล้ว
ชิงช้าสวรรค์
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ เรากำลังจะขึ้นแล้ว ตอนนี้เราอยู่
อ๋อ มันมีไม่กี่ตัวไง
ภาคพื้นดิน ตอนนี้เราอยู่ภาคพื้นดิน อ่า ซี ทู รออีก ยี่สิบห้า นาที เราขึ้นธรรมดาดีกว่า ซี ทู ตรงนี้น่าจะเห็น แบบ โอ้โหอาจารย์
ไม่มี
แล้วก็ข้างบนอาจารย์แต่ของเราไม่มี <laughs> ของเราแค่นี้ก็อาจารย์ตรงนี้ก็อาจารย์แล้วเห็นไหม
สูงแล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็สูงแล้วเนี่ย
แล้วนี่หันมาสิหันมาหาแม่สิ เก่งจังเลยค่ะ ชอบไหมญี่ปุ่น
ชอบ
ชอบกว่าจีนไหม
เพราะว่าญี่ปุ่นดีกว่าจีนนะ
ใช่
ดีกว่า
แต่ว่าแพงกว่า <laughs> แต่จีนก็สะดวกกว่าไม่ต้องเดิน
อืม เรื่องเนาะ
เรียกพี่ๆได้แต่ที่นี่เราต้องพึ่งขาตัวเองนะครับ
อืม
ที่นี่รถไฟฟ้าอย่างเดียว โอ้ยเลยนี่ดูสะพานสิสวยมากเลยกลางคืนเพราะว่ามันสวยนะกระพริบอะปั๊บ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 ตรงนู้นอะ โอ้โห เนี่ยทะเลพี่เรนนี่ ไหนดูเรือสิ ซานตามาเรียอยู่ตรงไหนอะพ่อยังไม่เห็นเลย อ๋อตรงนู้นเป็นอ่าว เป็นอ่าว
อ้าว
อ่าว
อ้าว
อ่าว
อ้าว
อ่าวอะไร อ่าว
อ้าวเปลี่ยนซะแล้ว
<laughs> อ้าวลืมซะแล้ว แม่น้ำหรือทะเลอ่ะทะทะเลใช่ไหม
ไม่รู้ น่าจะทะเล
พี่เรนนี่ว่าทะเลใช่ไหม
กระโดดโต้มไปตายเลย
พ่อก็ว่าทะเล ว่าย โอ้ยใครจะว่ายไหวดูสิ
ลึกมาก
แม่น้ำแบบกว้างมากใช่ลึกมากกว้างมาก
ลึกมาก โอ้โหตรงนั้นก็มี
ทางนู้นน่ะ
ว้าว มีแต่ super water เลยอะ
ตรงนู้นมันคือเครื่องเล่นอะไรอ่ะทำไมมันมีเหมือนรถนั่นนั่นเหมือนรถไฟเหาะอ่ะ
ซุปเปอร์น้ำ
มันคือ Universal นี่เอง
ใช่
โอ้ยอันนั้นนี่เอง Universal อยู่ตรงนู้น ที่เราไปมา
ใช่ใช่ใช่
นั่นไง Universal ที่เราไปมาสนุกมากเลย
สนุกมากอยากไปอีกจังเลยญี่ปุ่นนี้ที่นี่ดีมาก
<laughs>
เย
อยากมาอีก
้
ไหนบอกเพื่อนๆสิ
อยากมาอีกจัง
ญี่ปุ่นมันทำไมนะ ญี่ปุ่นดีมากใช่ไหม
ปุ่นดีมากเลย
โอ้ เราต้องไปยูนิโคลสาขา
ใช่
เยอะนี่มาต่อ
เดิม
โอ้ย Universal โอเคเลยค่ะ เนี่ยแต่วิวอะตอนเนี้ย
โอ้โหสวยมากเลย
สวยงามมากเลย โอ้แต่ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากแล้ว โอ้โห โอ้โห สูงสูงเลย
ดูสิมันจะรำสีฟ้า
อือหือ
ดูสิแล้วดูข้างล่างสิมันจะรำสีฟ้า ใช่ไหม
จริงด้วย อือหือ ถ้า ซี ทู นี่น่าจะเสียว ดีนะ ที่เราไม่มีตรงนี้เป็นพื้นแก้ว อือหือ
แค่ตกลงไปตรงนี้ก็อาจากแล้ว
ใช่
แค่ตกลงไปเปรี้ยวอ้า
<laughs> เสียวอยู่นู่นไง เรือซันตามาเรีย พ่อเจอแล้ว นู่นนู่นนู่นลำนู้นเลยเรือซันตามาเรีย
เดินไปเหรอ
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
ฉันปุ้ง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 ไปเหรอ
ไหนอะ
นู่นนู่นนู่นลำนั้นน่ะ ที่เราต้องขึ้นน่ะ
โอ้นู่นนะ
ซันตามาเรียใช่
เราต้องไปติดต่อตรงไหนเนี่ย ติดต่อเนี่ยแหละท่าเรือคิดว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
โอ้นี่ไง
เออ อืม
นี่ไง
โอ้ยสวยมาก
นี่ไงคายุกังอยู่นี่นะคร
ใครอัยู่กัน
บ
เย้เดี๋ยวเราจะไปคายุกังกัน
กังกัน
โอเคโอ้ยเลยนี่ตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดของเทมโปซานแล้ว
ตอนนี้เห็นยูนิเวอร์แซลด้วยวันเดอร์แลนด์นี่วันเดอร์แลนด์
ตอนนี้อยู่ เนี่ยเราอยู่ top เลย
ใช่เรา เห็นวันเดอร์แลนด์แล้วเราเห็นวันเดอร์แลนด์ด้วย
top of the world อ๋อ ใช
นั่นคือยูนิ่เวอร์แซลวันเดอร์แลนด์ที่เราไป
พ่อเห็น
รถไฟอะไรนะ
พ่อเห็นสนุปปี้นะ <laughs> เฮ้ยมาริโออยู่นู่นไง
นั่นหนูก็
มาริโอ
มาริโอไหน
นู่นไง
อันนั้นน่ะรถไฟนั่นคืออะไร
พ่อเห็นมาริโอ
ไหนมาริโอ มาริโอนั่นไงนั่นไงสีเขียวเขียวเขียวมาริโอ
ใช่ เจอแล้วเราเจอแล้วมาริโอ
เราจะ top view แล้วนะ เราจะ top view แล้ว
และและแฮร์รี่พอตด้วงอ่ะ
แฮร์รี่พอตด้วงมีด้วยเหรอ
มี
ใครคือแฮร์รี่พอตด้วง <laughs> ก็มีแต่
คือไม คือไมโอนู
เฮ้ย <laughs> เฮอร์ไมโอเน่ เฮ้ย เฮอร์ไมโอน่า เฮ้ย ถูกแล้ว
เฮอโอนี่
<laughs> เฮอร์ไมโอนี่ เฮ้ย
ถูกแล้ว
<laughs> เฮอร์ไมเลนนี่ เฮ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
<laughs> มีเรือมา เรือลาดตระเวน เรือตำรวจหรือเปล่าเลยนี่ เรือลาดตระเวนหรือเปล่าหรือเรือท่องเที่ยวอ๋อเรือท่องเที่ยวเพราะเห็นนักท่องเที่ยวแล้ว นั่งอยู่บนหลังเรือ
ทางด่วนค่ะ เมื่อกี้เห็นซานต้ามาเรียนไปไหนวะ
สีเขียว
เป็นรอบนู่นไปถึงนู่นอ่ะ
เราจะลงไปแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ขาลงแล้วนะ ดูซิเสียวไหม อื้อหือ ว้า
อาจารย์ชัดๆเลย
ว
เราเห็น เราเราเห็น ตรงที่เป็นมินเนี่ยนไหมอะ
หืม
ตึกมินเนี่ยนไหม
ตึกมินนี่เหรอ
เนี่ยที่เห็นวอลโซ่อะ
โอ้ไกลแล้วยูนิเวอร์แซลเรา ตอนนี้เรานั่ง ชิงช้ามาไกลแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้วยูนิเวอร์แซล
รถไฟเหาะนั้นอะไรอ่ะ
รถไฟเหาะเหรอ รถไฟเหาะตีลังกา แต่เมื่อวานอ่ะ เพราะว่าที่เสียวอ่ะ ต้องเป็นนั้นเลยไดโนเสาร์อะใช่ไหม
ที่ทิ่มดินแล้วก็
อ๋อทิ่มลงไปมุดใต้ดินแล้วก็ขึ้นหมุนหมุนหมุนโอ้โห หัวใจจะวาย
หืม ถ้าเป็นหนูตอนวัยรุ่นนี่ไม่กล้าเลย
เออ จริงเหรอ ตอนเด็กกล้าเหรอ
ไม่กล้า
ว้าว แล้วนั่งดองกี้
เสียวจะจะ
นั่งดองกี้คองเป็นไงบ้าง
โอ้โหแรงสุดๆอยากมากเลยอ่ะ
แรงสุดๆปูดปาดปูดปีดเลยเหรอ
อยากมากเลย
อยากมาอีกเลย
กรี๊ดเสียงดัง
ว้ายกรีดเสียงดังเลย แล้วก
เหมือนไดโน็เสาร์นั่นแหละที่ปิ้วลงมา
<laughs> ไดโนเสาร์มันหลอกเราดูใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็พาเราตกลงมาจากหน้าผาแล้วก็น้ำเป็นไง
ฟึบ
ชุ่ม
แล้วก็ดึช ใช่ไหม
เปียกไหม
ดึช
ดิชเป็นไง เปียกไหม
เปียกเลยเสื้อเปียก
เละเลยเสื้อเปียกเละเลย
เสื้อเสื้อแฮร์รี่พอตด้วงเปียกเลย
<laughs> รีบพัดด้วง